We are Venom อ่ะนี่คือเสียง Venom เสียงของผมเป็นเวอร์ชัน Venom
โลกนี้มันอยู่ยาก ผมก็ได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่มันน่าอัศจรรย์มากๆเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนี้ แล้วก็สำหรับผมมันก็ว้าวอ่ะเออว้าวในแบบในวัยนี้ <laughs> ประมาณนั้น ก็ช่วงนี้นะผมช่องของผมนะผม Season Gamer เนาะก็ทำเกี่ยวกับอ่าเล่าประวัติตัวละครอ่าส่วนมากก็จะไป Valorant กับลีกช่วงนี้ก็จะลีกเยอะหน่อยเพราะว่าเนื่องจากว่า Valorant มันตัวละครมันเริ่มตันนะครับแล้วด้วยความที่เขายังไม่ปล่อยตัวละครมานะครับมันก็เลยอ่าอาจจะมีตันๆหน่อย แต่ว่าก็จะมีลีกมาทดแทน เนื่องจากว่าเราเป็นคนชอบเกมของค่าย Riot เราก็เลยแบบว่าอยากจะทำเฉยๆนะครับผมผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจาก Riot นะครับผมอ่าผมก็ด้วยความใจรักของผม ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่าตัวละครแต่ละตัวละครอ่ะมันมีประวัติมายังไงนะครับอ่าเพราะว่ามิติตัวละครอ่ะมันอึกแล้วก็เยอะมากสำหรับค่ายค่ายนี้ก็เลยชอบเป็นการส่วนตัว ก็เลยอยากจะทำคลิปออกแต่ด้วยความที่แบบว่าเราช่วงนี้เราขี้เกียจพากย์นะครับผมเราก็เลยมีเอา เอ ไอ มาเสริมช่วงนี้ใครที่ติดตามอ่าคลิป short ของผมนะครับผมก็จะมีแบบว่าคนพากย์เป็นเสียงผู้หญิงอ่านั่นเองนะครับ มันไม่ใช่อ่าคนอื่นพากย์หรอกมันคือ เอ ไอ นะผม เอ ไอ ในการพากย์ผมก็ได้เอาพวก เอ ไอ ต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในการทำงานของผมอ่าซึ่งก็สะดวกมากขึ้น แต่ด้วยความที่มันมีบางอย่างที่มันผมยังไม่ชอบใจเท่าไหร่นั่นก็คือการออกเสียงของ เอ ไอ มันยังไม่ตรงคีย์ตามที่ผมต้องการนะครับผมก็เลย search หาไปหามาหาข้อมูลต่างๆ สุดท้ายผมก็ไม่เจออะไรที่มันทำให้ เอ ไอ นั้นมันอ่านคล่องเลย <laughs> ไม่เจออะไรเลย สรุปหาไปหามาผมก็ได้มาเจอสิ่งสิ่งนี้นะครับผมอ่ะอยู่บนหัวผม เว็บตัวนี้อ่ะโปรแกรมตัวนี้ โปรแกรมแปลงเสียง เอ ไอ นะครับ โปรแกรมแบบ Real Time ที่ดีที่สุดอ่ะนั่นก็คือ Magic Mic นะครับผม ผมก็ได้ลองใช้ไปสักครู่หนึ่งในการใช้โปรแกรมนี้ ก็ เออ <laughs> อธิบายไม่ถูกว่ะ แต่มัน แต่มัน <laughs> แต่มันแบบว่าโลกนี้มันอยู่ยาก อยู่ยากแล้วโหดร้ายมาก อ่ะ แต่มัน มันดี อ่ะสำหรับผมก็คือมันดีนะผม มันสามารถทำให้เสียงของผมกลายเป็นเสียงอีกเสียงเสียงหนึ่งไปได้นะผม นั่นก็คือผมสามารถเปลี่ยนเสียงตัวเองให้กลายเป็นเสียงผู้หญิงได้ อ่ะงงด้วยโปรแกรมตัวนี้นะ โปรแกรมตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมแปลงเสียงนะอ่ะเดี๋ยวมาเล่าต่อ มันมีครั้งหนึ่งนะผมที่คุณผู้ดูทั้งหลายแหล่นะผมหลังไมค์มาหาผมบอกว่าอยากได้เสียงผู้หญิงนู่นนี่นั่นนะครับ อ่าถ้าจะเป็นอยากได้เสียงผู้หญิงจังเลย ถ้ามีถ้าเป็นเสียงผู้หญิงก็น่าจะดีมากเลย แต่ด้วยความที่แบบว่าเราทำงานคนเดียวไอเนี่ยมันทำงานคนเดียวนะครับผม ก็คือผมไม่มีทีมงานนะครับผมไม่มีทีมงานอะไรนะเว้ย หาข้อมูลคนเดียว ตัดต่อคนเดียว พากย์คนเดียว ก็คือช่องช่องนี้ดำเนินโดยผมคนเดียวนะครับผมไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานต่างๆนะครับผม แล้วเพื่อนผู้หญิงต่างๆของผมเขาก็จะไปมีมีผัวมีครอบครัวมีลูกต่างๆ แล้วเขาก็ไม่มามาสนใจอะไรพวกนี้หรอกนะครับ อ่าผมก็เลยหาวิธีที่จะทำแบบว่าทำยังไงวะให้ ให้แบบว่ามีผู้หญิงมาพากย์ให้อ่ะสรุปก็คือผมไปได้ เอ ไอ มา แต่ว่า เอ ไอ มันก็ไม่ตอบโจทย์ผม เพราะว่าคีย์มันไม่ตรงบางคำพูดของ เอ ไอ อ่ะมันอาจจะมีเหินบ้างนะครับผมมันไม่ตรงคีย์ตามที่ผมต้องการนะครับผมสรุปก็คือผมก็ได้ได้โปรแกรมนี้มานะแล้วก็บางงานนะครับผมบางงานที่คุณผู้ชมติดตาม short ของผม แล้วมันเสียงผู้หญิง นั่นอาจจะเป็นเสียงผมก็ได้ <laughs> นั่นอาจจะเป็นเสียงผมก็ได้ โดยโปรแกรมตัวนี้นะผม Magic Mic ครับเกินมาสักพักแล้ว แล้วต่อไปผมจะไปพาทุกคนไปท่องเว็บของเขานะครับผม แล้วก็เผื่อคุณผู้ดูสนใจในการที่อยากจะใช้งานโปรแกรมนี้ก็ตามผมมา ตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บไซต์ของอ่า In My Phone นะครับผมของ Magic Mic นะครับผมอ่าก็เขาก็เปิดให้ดาวน์โหลดโปรแกรมฟรีนะครับผมก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะครับผมอ่ากดดาวน์โหลดแล้วมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดให้เลยนะครับอ่าเราก็ไปดูช่องดาวน์โหลดของเราแล้วก็ติดตั้งอ่าพอมันขึ้นมาแล้วเราก็ Customize Installer อ่า Installation นะครับผมแล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็กด install นะครับผมอ่าเป็นโปรแกรมฟรีนะครับผมไม่เสียตังค์ผมไม่กด install นะเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับผมอ่ะพอเรา install เสร็จแล้วนะผมมันก็จะเป็นแบบนี้อ่าหน้าตาของเขานะครับอ่าหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้เลย เป็นโปรแกรมที่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สามารถเลือกเสียงต่างๆได้นะครับผมโปรแกรมของเขานะผมจะมีประมาณ สามร้อย เสียงนะครับผมแล้วก็มีเสียงประกอบพวกต่างๆ นานาประมาณ แปดร้อย กว่าแบบนะครับโอ้ก็เยอะเยอะมากนะครับแล้วผมจะให้ดูตัวอย่างครับในเสียงของโปรแกรมนี้
นี่คือเสียงของผมในเวอร์ชั่นผู้หญิง อ่ะ เสียงอาจจะ delay นิดหน่อย แต่นี่คือเสียงของผมในเวอร์ชันผู้หญิง อ่ะ และนี่ก็คืองานที่ผมใช้เสียงนี้ในการพากย์อ่ะ แปะ
จักรวรรดิแชมเปี้ยน แอล แอล แบบสั้น วันนี้กับทริสตาน่าตำแหน่ง เอ ดี ซี The Yordle Gunner
โอเค พอแค่นั้น เดี๋ยวเข้าไปดูตอนจบนะครับ <laughs> ผมบอกแล้วโลกนี้มันอยู่ยากเอาโลกนี้มันโหดร้าย
เอาเสียงตัวเองดีกว่า <coughs> นี่คือเสียงของโปรแกรมนะครับผม ที่ใช้เสียงของผม แล้วก็ไปแปลงเป็นเสียงต่างๆ นานานะครับผมด้วย เอ ไอ ตามที่เขาต้องการนะครับ โปรแกรมนี้สามารถสามารถใช้ได้หลายแพลตฟอร์มมาก ไม่ว่าจะเป็น พี ซี ของเรานะครับ Discord Zoom หรืออ่าพวก Android อ่า Android แล้วก็ Mac นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ก็สามารถใช้หลายแพลตฟอร์ม แล้วก็สามารถใช้ในหลายปฏิบัติการ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆครับว่าเขามีเสียงอะไรมากอ่าสีเสียงอะไรบ้างนะครับผม เสียงผู้หญิงอ่ะก็จะมีเยอะมากเลยนะครับผม แต่ว่าตามจริงมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับผม ตามจริงมันก็จะมีแบบอ่าให้เป็นมงกุฎอ่ามันจะมีแต่ละแต่ละช่องแต่ละช่องมันจะมีมงกุฎนะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าคุณอยากจะปลดล็อก ของ option ต่างๆของเขาอ่ะคุณจะต้องเสียเงินให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการปลดล็อกเสียงทั้งหมดนะครับผมตอนแรกมันอาจจะมีบางเสียงนะครับผมที่สามารถใช้ได้นะครับผมอ่ามีทั้งแบบ auto-tune นู่นนี่นั่นก็มีนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปท่องคร่าวๆเสียงผู้หญิงนะครับผมก็จะมีเยอะเยอะมากๆนะครับผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างนะอ่ะอายากาศจาก Genshin Impact นะครับผมแล้วก็เสียงของ Neon ก็ยังมีนะครับอ่ะแล้วก็เสียงต่างๆมากมายของผู้หญิงเลยนะครับมีเยอะมากแม้กระทั่งฮัตสึเนะมิกุก็ยังมีอ่าเซกก็ยังมีเจ็ตก็ยังมีก็คือมีมีเยอะมากๆนะครับอ่ะเสียงผู้ชายนะครับผมโอ้โหก็เยอะพอสมควรดูดิตามที่เขาบอกสามร้อยแบบไหมล่ะอ่าเนี่ยมีมีทั้งเสียงคริสเตียโนโรนัลโดอ่าคิดดูเอาอ่ะ
นี่คือเสียงคริสเตียโนโรนัลโด เสียงผมในเวอร์ชันคริสเตียโนโรนัลโดนะครับอ่าเกโค
เสียง Gekko นี่คือเสียงผมในเวอร์ชัน Gekko นะครับในไม่ในเวอร์ชัน Gekko ในเกม Valorant เป็นไงล่ะ
ก็คร่าวๆอ่ะเสียงผู้ชายนะครับก็เยอะๆเยอะมากจอห์นซีน่าก็ยังมีอ่ะไหมล่ะคือเยอะมากเสียงเขาเยอะมากๆนะครับเอาไว้แบบว่าอยากจะสร้างคอนเทนต์นะครับผมสำหรับ content creator ก็สามารถเอาไปทำเป็นคอนเทนต์แกล้งคนได้นะครับอ่าเสียงเกมก็มีเห็นไหมตัวละครต่างๆจากในเกมก็อยู่ในนี้เยอะมากๆเลยครับเนี่ยดูดิโคตรเยอะเยอะมากเสียงรักก็มีเหรอ <laughs> ลีซินก็ยังมีโหคือเยอะเยอะเยอะมากๆอ่ะนี่คือเสียงสยองขวัญนะครับเสียงสยองขวัญก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ตามมาด้วยอ่ะนี่
จาก Five Nights at Freddy's อ่ะเห็นไหมเสียงเราจะมีเสียงประกอบสยองขวัญด้วย
อันนี้คือเสียง Venom อ่า
อันนี้คือ
We are Venom อ่ะนี่คือเสียง Venom เสียงของผมเป็นเวอร์ชัน Venom
เยอะเยอะมากๆมันมีอะไรให้คุณเล่นเยอะมากๆสำหรับโปรแกรมนี้คุณโคตรเยอะผมบอกเลยใครเป็น content creator ผมแนะนำมากการ์ตูนอ่าอามิกกี้เมาส์
สวัสดีฉันคือมิกกี้เมาส์
นี่ก็คือเสียงผมในเวอร์ชัน Auto-Tune นะครับ Auto-Tune นี่คือเสียงผมใน Auto-Tune เสียง Auto-Tune ก็มีให้นะครับผมแม้กระทั่งเสียงต่างๆมากมายโอ้โหโคตรเยอะผมบอกเลยว่าโหลดเถอะถ้าใครอยากจะต้องใช้เสียงแบบต่างๆนานาในการจำเป็นที่ต้องใช้งานแบบผมนะโหลดเลยนะครับแนะนำนะครับอ่ะอันนี้เสียงคร่าวๆนะครับผมเสียงหมาแมวก็มีแต่ว่าน่าจะเป็นเสียงประกอบต่อไปเราจะเป็นเสียงอ่า soundboard นะครับก็เป็นเป็นเสียงเอฟเฟกต์อ่าต่างๆแบบเสียงประกอบอะไรประมาณนี้อ่า
Well, have fun.
เนี่ยกด play มันก็จะมีเสียงขึ้นเสียงขึ้นมาให้ฟังนะครับผมก็สามารถเอาไปใช้กันใน Discord ตรงนี้นั่นได้นะครับอันนี้ผมไม่เล่นเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นแต่เสียงประกอบแต่ว่าเสียงเขาเยอะจริงนะครับพวกมีมอ่ามีมที่เป็นเคยเป็นเสียงเสียงมีมต่างๆต่อไปก็จะเป็นงานที่ผม อ่าใช้โปรแกรมนี้ในการพากย์นะครับผมอ่ะไปรับชมกัน
จากประวัติแชมเปี้ยน แอล แอล แบบสั้น วันนี้กับทิสตานาตำแหน่ง เอ ดี ซี The Yordle Gunner ทิสตานาเป็นโยเดลสาวที่เกิดและเติบโตในเมืองบันดอลซิตี้ บ้านของเหล่าโยเดลผู้มีชีวิตชีวา แต่เธอมีจิตใจที่แตกต่างจากเพื่อนร่วมเผ่า แทนที่เธอจะสนใจการผจญภัยแบบไร้สาระ เธอให้ความสำคัญกับโลกภายนอกเป็นพิเศษ โดยเฉพาะโลกของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยสงครามและความขัดแย้ง แรงบันดาลใจของเธอมาจากเรื่องเล่าเกี่ยวกับวีรบุรุษผู้กล้าหาญที่ปกป้องบ้านเมืองด้วยความเสียสละ เธอจึงตั้งใจจะเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ของโยเดล และพิสูจน์ว่าโยเดลก็สามารถยืนหยัดในสนามรบได้อย่างสง่างามเช่นกัน เธอเป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วยลับที่เรียกว่าโยเดลกันเนอร์ ซึ่งทำหน้าที่ปกป้องบันดอลซิตี้จากภัยคุกคามต่างๆ และทิสตานาก็ได้กลายมาเป็นตำนานด้วยฝีมือการยิงอันแม่นยำพร้อมกับปืนใหญ่คู่ใจของเธอที่ชื่อว่าบูมเมอร์
โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปรีวิว Magic Mic นะครับผมก็เป็นโปรแกรมที่ดีนะครับผมแล้วก็เป็นโปรแกรมที่บอกตรงๆว่าโลกนี้มันอยู่ยากนะครับผมไม่สามารถที่จะเดี๋ยวนี้คนเราอาจจะไม่สามารถที่จะแยกเสียง original กับเสียง เอ ไอ ได้นะครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการรีวิว Magic Mic นะครับโปรแกรมแปลงเสียงที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาณตอนนี้นะครับผมก็ ถ้าใครสนใจนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ description ด้านล่างครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับผมใครแบบเอาไว้ใช้ทำงานอะไรอย่างนี้ก็สามารถ ไปดาวน์โหลด ฟรีนะครับผมไม่เสียตังค์นะครับผมแต่ถ้าอยากเสริม option ก็เสียตังค์กันสักนิดหนึ่งนะครับประมาณนั้นครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันเสมอมานะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ ให้กดแชร์นะครับผม ก็ไปละไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ กัน จ้ะ